สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจบอสด้วยนะคะ
แก้มอ่อนๆสาวอุดรไท
มาแล้วมาแล้วทักทายตอนเย็นนะคะ
ย
บายผู้ใดนี่ เพลงขวัญสวัสดีค่ะ
เอาคนนี้ในใจอาว
<laughs> ฝากหมู
ร ยังข่าวสกล เรามีมาพ้นชิงหักไอก่อนกราบพระอินแดงขอพรบอกสาวอุดรอย่าใจวอน อุบล
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ยอมทน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ด้วยคำว่า หลอกอายเจ้าเขียนจอบอกส่งแล้วรอ
เพลงฝันเพลงขวัญก็มานะ
เจ้า วอนหลวงประจักษ์
ฮอซี่กำลังแบบ
โปรดพิทักษ์
ซ้อมนะพี่น้อง
ลูกอีกคน อุ้มชู ลูกเมืองอุบลให้ได้เป็น ลูกเขยอุดร
วรันยู ไปเอาจ้องที่เลยแกมาที่หลังไม่ยังไม่ได้เปิดไม่ ย้อนอยู่มองตาลกินเขาไหมไม่ยังไม่ได้แกไม่ไหม
ดังดำกินข้าวบ่
สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้บรรยากาศซ้อมใหญ่นะคะวันซ้อมใหญ่สัญจรแสงทองบ้านน้องไม้วรัญญาที่น้ำยืนนะคะ ยืนน้ำยืนพี่น้อง สวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สนุกสนาน ครบครันแน่นอนนะคะ
ไปหาก่อนไหม
สวัสดีทักทายจารย์ตั้มนะคะ
สายต่ำเจ้าชู
ไปซีดเบ็ดมาได้นี่ ว่าไงยัง วันพาวันพระมื่อนี้นะ อาจารย์นักดนตรีนะคะบอกขึ้นได้มองซ่อมดีแต่ว่า แล้วก็ทักทายพี่หมี พี่หมีกับน้องเพลงนะคะ เรามานั่งรอซ้อมนะคะรอบนี้ นักร้องอาซีเอบ่ครบนะคะแต่ว่ามั่นแน่นอนมวลที่เจ้า นักร้องรอบนี้อาจจะไม่ครบนะคะมีอ่ากะทิมีวินเนอร์ก็เตยแล้วก็ อ่าน้องฮาร์ดนะคะสามคนนะคะไม่ได้มารอบนี้นะคะ บอสกำลังซ้อมนะคะ รอบนี้บอสส่งเพลงบางหลายพี่น้อง
สายตาคนเจ้าสู่ ให้ดูโดนหลอกง่าย อันตรายรอบด้าน ถ้าสารแล้วน้องเงินกู หัวใจอ่อนอัว ยังแอบเบิ่งสายตา แทบสิไว้ชีวา แนมเบิ่งตาดอกคน โก ว่ามันมีสายส่ง บ่ใส่ขาบ่ให้ยัง ละมองตายเป็นตา เป็น มาเริ่มเริ่มพรำ
เดี๋ยวรู้จักปักหมุดนะคะ
สายตายามอยู่บ่เป็น อยู่ บ่เป็น นี่นะ
เดี๋ยวนุชซี่ปักหมุดให้นะคะสักครู่นะคะ สวัสดีหนึ่งพันหกร้อยท่านนะคะ
สายตาที่ชอบมองสาวบอนสาวสำน้อยสาวแก่กว่าโล มองไม่มาสาวอยสมองแม่ยังงงเพราะสายตาหากิน ตานั้นหัวตายิ้มใส่ชอบหากำไรไม่หยุดยั้งหากิน สายตาไม่กลัวมีเสียให้ตายจนดินยังมีฤทธิ์เดช
ปักหมุดให้แล้วนะคะ
จีผู้ใดเอามันบ่มีทางพ้น ทางพ้นมีแต่ผู้กับสนมีแต่คนเข้าใส่บ้องตาไผ่เมียแต่ทางเรียบร้อยสบายแล้วหากิน ตาและลิ้น ไฟและลิ้นบางทีมันผ่านชอบสอบกับเพื่อนซ่าไม่ตายก็ได้แล้วหากินเนื้อไม่มีเป็นว่า ตาเนื้อใสงามส่องแมว ผู้หญิงเสียสละเป็น
ป้าเป็นพระกันฟอดอยู่ทั้งคุณพี่น้อง
แมว เจอไก่เจอไฟนะแมวในดินและดาวพี่ก็ไม่ปล่อยมันลง ในดินและดาวพี่ก็ไม่ปล่อยมันลง สายตาที่ชอบมองดูหมิ่นตาชอบหากินแล้วขึ้นซ่าขึ้นโลกกินวิธีเดี๋ยวจะตายโอ้ ตาไม่ซื่อตรงและเจอสาว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้อง ทีมอาจารย์นักดนตรีเรานะคะ
เห็นผู้หญิงนั้นเป็นตาเป็นเนื้อ แต่เมื่อพี่นั้นเป็นตัวเสือเป็นหัวหน้าพรางเหียพวกกินเสือกันและนี่หอกละไข่ให้กินนอกปลอดภัย พุ่มเหนือไตให้พี่ป้อยก็สาอาสิตา ยังก้อยตาดอกบัวเรือ
ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะคะนาริตาไลท์นะคะพี่น้อง รอบนี้แสงทองสัญจรบ้านน้องมายวรัญญานะที่อุบลราชธานีนะคะ รอบนี้บอสเราบอกว่ามีเพลงใหม่นะพี่น้อง เยอะอยู่นะ <laughs> ประมาณสองสามเพลงอยู่นะคะ
สองสองไปแต่ละเพลงเนาะ ไล่อ้อย
อี พี สองหนึ่งหกนะคะรอบนี้บ้านน้องมายนะฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยพี่น้องเด้อ
ปวดเงียว แต่ความสูงไป
ฝากฝากแชร์ด้วยนะคะนุชปักหมุดให้แล้วนะคะถ้าใครหมุดไม่ขึ้นนะคะพี่น้องจะค้นหาใน เฟซบุ๊ก เลยนะคะเพจซื้อตั๋วนาริตาไลฟ์ทุกรอบที่นี่นะคะ
ขึ้นว่าไหนครับ
<laughs>
ฮะ โอเคเสียงเรื่องเรื่อง
มาแล้วนะคะบอสมาแล้ว
เอาไว้
ตัวจริงต้องลืมเนื้อนะคะ
ตัดชอบกันเลย
แสงเรื่องเรื่อง แสงเรื่องเรื่องมองดูฟ้า บุรพา ฝ่าไม้
เปิดถือใจฮอซี
ได้เวลาออกไทย เสียงรถไทย สตาร์ทเครื่อง เฮือนไก่เกินดาผัว เฮือนไก่เอินใส่กันเลย โจกเอาเขาแล้วกับเปิ้ล กินยางข้าวมันไก่
ยิชาวัวในขอเดนอคุณนะ
นุ่มรถไทยของมังเวินเอินบ่มา ภาวะ
รอบนี้น้องเต้ยกับวินเนอร์แล้วก็น้องฮานไม่ได้มานะคะ ง่วงในขอเพื่อกันได้ฟังล่ำได้พี่น้องง่วงในขอได้ฟังล่ำเด้คุณ <laughs> อาจารย์นักดนตรีของเรานะคะ
ใจเศร้าใจเศร้าอ้อยคอยแฟนน้องก็แฟนไม่มีเขาว่าคนจะมาปลูกอ้อยไป อะไรเสียจนทวงนาแต่ไม่พามาให้เขาสาวสาวไรนี้ รถไทยจากไรนี้ไปไม่มา คอยนะครับ น้องฝากความฟัง เขาก็มีคนตัดเขาก็มีไรแล้วนี่มันมาแห้งแล้ง ไปเสียได้ก็การคุณไม้นั่งถ่ายอยู่ให้ ไม่ไปเจที่มันก็เรามันคือหอนจังไฟ เรี่ยวแรงทนไหวอ่อนใจยิ่งไปได้จ้า อ่อยขึ้นแล้วนะคะมาถึง น้องฝากความหวังไรอ้อยไว้หา น้ำตาสาวก็ในหลัง อ้อยไปตามลำพังทำวิจัยนั้นไม่อยากทำ ตั้งแต่ทำเอาอย่างเดียวแล้วหาไปไปมาก็ว่าได้ทั้งก่อน คอยไปวันลอยไปวันเชื่อลงที่นี้ฟ้ามีฝนส่งอ่อยก็คงเพื่อนรัก ไรอ้อยไปหาน้องก็เมาแต่กันมาเป็นพี่จะเกตยาเลยงานมาเข้ากันอย่าลืม เป็นดินไว้ไม่ตกหรอกเป็นดินไว้ไม่ตกหรอกตายอีกสองงานก็เป็นไทยต้องมาได้คงไว้ไล่อ้อยทะเลจอยบ่ว่าหาสักเพลงแล้วสีน้ำเอาว่ามาเห็นเป็นสันว่าต่ำว่าต่ำบอกว่าต่ำน้องเออ
รอบนี้ก่อนลำบอสสามก่อนลำใหม่ๆนะพี่น้อง รอบนี้นะคะบ้านน้องไม้นะบรรยากาศดีพี่น้องเนี่ยเบอร์แรกนะพี่น้องบรรยากาศดีนะคะบ้านน้องไม้
เกาดีครับเถอะ
คนบอกว่าอีสานว่าในคอกกระสันบอด
เกา
เพราะอีสานว่าในคอกกระสันเพนว่าเดี๋ยวฟังล่ำเด้ วัวในคอกนะคะคุณ
เออ สับ อันนี้ก็ สวยสวยเนาะ
กำลังชมสวัสดีทักทายทุกท่านนะคะใครยังไม่ซื้อตั๋วรีบซื้อตั๋วนะคะนุ่นปักมุดในแล้วเพจซื้อตั๋วนาริตาไลทุกรอบที่นี่นะคะ อี พี สองหนึ่งหกนะคะบ้านน้องไม้วรัญญาเจ้าภาพนะต้อนรับดีดีพี่น้องมีแกงมีแกงเห็ดลาบเท่าก้อยหมักหอยสลี ตำหมักฮุ้งทอดปลาสมพักว้านึกกินหลายอีหลีสะอ่อนนะคะพี่น้องขอบคุณแม่ครัวอ่าคุณยายคุณแม่น้องไม้ด้วยนะพี่น้องคุณเลยเพื่อพากันนั่งค่ะฟังล่ำผุนเลย ฝากแล้วค่ะ อี พี สองหนึ่งหกนะคะพี่น้อง อยากให้แม่แพรมีซิงเกิลใหม่เป็นหมอลำเดี๋ยวพี่น้องก็ช่วงเข้าพรรษาก็มีเรื่อยๆแหละพี่น้องเดี๋ยวบอสจ้อ เฮ็ดเพลงเรื่อยๆนะคะช่วงเข้าพรรษานะคะก็จะเป็นช่วงปล่อยเพลงสิแม่พี่น้อง เดี๋ยวต้องรอชมนะคะอ่าเป็นงานแสงทองสัญจรนะคะพี่น้องเยี่ยมบ้านนักร้องทุกท่านนะคะพี่น้องรอบที่แล้วเป็นบ้านพี่หมีแล้วก็มารอบวันเกิดบอลแล้วก็มารอบบ้านน้องไม้นะคะพี่น้อง งานจริงพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้งานจริงนะคะวันวันจริงมืออื่นมื้อนี้เข้ามาซ้อมนะคะพี่น้องแล้วก็คืนนี้เราก็จะพักกันที่บ้านน้องไม้นะคะพี่น้องมื้อเช้าก็ดีไล่สดให้เบิ้งอีเด้พี่น้องเบิ้งหยังหูบ่ไปเที่ยวนะพี่น้องไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยววัดไปเที่ยวสถานที่มีที่ไหนบ้างน้องไม้มาพูดให้ฟังหน่อยเร็วๆ
จะไปวัดถ้ำบอนค่ะ แล้วก็ไปเนินห้าร้อยแล้วก็ไปน้ำตกแก่งจรวดค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ค่ะว่าเพิ่นเอารถเทศบาลอบตได้มาหับสามคันสามคันรถอ่ะ แบบทีมแบบทีมนักศึกษาบอด ไปไปเจ็ดโมงเช้านะเพราะว่าเพื่อเพื่อได้เห็นหมอกน้ำเพนว่ามืออื่นนะสั่นเดี๋ยวเฮาสิไล่สดบรรยากาศอยู่เบื้องน้ำมืออื่นเช้า นะคะ ใกล้ประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านน้ำนี่นี่พอมันติดเขตเนาะ วันนี้เห็นนุซี่ด้วยที่วัดหนองบัวแมนจ้า <laughs> ไม่แพ้สู้ๆเด้อขอบคุณนะคะไปบ้านน้อง เต้ยประจา บ้านนักร้องเราจะไปทุกบ้านนะคะ
น้ำตาไหลหยด มุ่งสู่กิโลรถ เครื่องไม่ทำได้ เก็บกระเป๋าเสื้อผ้า ได้เวลาน้องขึ้นรถทัวร์ โอลามุมา คือถิ่นสถานบ้านเดิมครอบครัว นี้มาควายมัว สั่งทุนหัวน้องขอลา
คุณพี่ตั้งใจเก็บเงิน
จากอำเภอสามสอง
ก่อนสิ
กลับนั้น ไปกินนอน ก่อนสอนสาวได้
ไม่ไม่พี่น้องเป็นไม่ไม่
ก็เดือด